ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาในสวนไร่ สวนมันนะครับ มันสำปะหลังนะครับ เราก็จะ มาดูว่านะครับ เอามันขึ้นรถนะครับ ประมาณหนึ่งกระบะนะครับ ตอนนี้มันกิโลละ เท่าไหร่นะครับ จะขายได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะเอามันขึ้นนะครับ ไปขายนะครับ วันนี้ก็ทำการถอนมันนะครับ ถอนมากองไว้นะครับ มาชมหัวมันใกล้ๆนะครับ ถ้าไว้อีกเดือนสองเดือนก็ได้นะครับ หัวมันก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ ฝนมานะครับ กลัวหัวมันเน่านะครับ ก็ต้องรีบเร่ง เอาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูมันที่เราขุดออกมานะครับนี่ เป็นมันสี่ห้าเดือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ดินกำลังชื้นๆนะครับ เอาออกง่ายนะครับนี่ เดี๋ยวจะขนใส่รถไปขายนะครับ ว่าวันนี้จะได้กิโลละกี่บาทนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไถ แล้วก็ปลูกนั่นปลูกนี่ต่อเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลัง เอาหัวมันออกนะครับ แล้วก็จะขนขึ้นรถนะครับ ใส่ท้ายกระบะไปขายนะครับ ว่าจะได้ กี่บาทนะครับ กับพื้นที่ ตรงนี้นะครับ เฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ สองงานนะครับ ว่าจะได้ประมาณกี่บาทนะครับ มันนะครับ ถ้าปล่อยไว้อีก หน่อยนะครับ ก็หัวจะดีแล้วก็ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่นี่ รีบเร่งเอาออกก่อนนะครับ ลองไปขายดูนะครับ ใส่ท้ายกระบะไปขายนะครับ นี่นะครับประขนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขายเสร็จนะครับ จะมาอัพราคามัน ของ ปีนี้นะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาต ขนมันขึ้นเต็มรถก่อนนะครับ แล้วก็ไปขายนะครับ ถอนออกหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ขนขึ้นรถนะครับ เนื้อที่ประมาณสองงานนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เหลือแค่ตัดแล้วก็เอา หัวมันขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวไปชมท้ายกระบะนะครับ ว่าจะได้เยอะประมาณไหนนะครับ ก็ ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เนื้อที่ประมาณสองงานนะครับ เดี๋ยวจะขายได้ประมาณกี่บาท เดี๋ยวเราจะพาไปขายนะครับ วันนี้นะครับเราก็เอามันออกบางส่วนนะครับไปขายนะครับ เดี๋ยวจะลองเทสดูราคาก่อนนะครับ วันนี้กิโลละเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ น้ำหนัก
ก็ปีดว่ามันใช้ปีด
เพราะมันมันราคาช่วงนี้ราคากำลังได้แล้วตาสองพันห้า แป๊บนึงเด้อ แปดสองหกสามแปดห้า แปดสอง
เองลุกเลย
เออไม่ได้ไปไหม ไม่ได้ของอยู่